สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผม Tiger zaza Game D Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม รถแข่งนะครับ ก็เป็น part ที่ห้าแล้ววันนี้ ก็จะมาต่อกันเลยใน part ที่ห้านะครับ เล่นด่านเดิมๆ ก็ยังไม่อัปเดตนะครับ คงจะไม่อัปเดตหรอกครับ เพราะว่าแค่สิบ part เอง part นี้ก็ part ที่ห้าแล้วอีกห้า part นะ หรืออัปดีไหมวะ ถ้าอัปเดตมันจะมีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเป็นด่านเป็นอะไร ยังไงก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับ เพราะว่า แค่ห้า part อะ แค่อีกห้า part แค่นั้นเองอะ ไม่ได้ซื้อหรอกอะ ถ้าไม่ได้ hack เอาอะ ครับ แต่ part สุดท้ายผมจะ hack ฮะ ต้องบอกไปเลยฮะ part สุดท้ายนะฮะ จะ hack part ที่สิบนั่นแหละ จะ hack ที่ part ที่สิบ นะ คงจะ hack part ที่สิบเลยนะ ก็เป็น part สุดท้ายอ่ะ Angry Bird ก็ จบแล้วก็ ไปเลย ลบเลยฮะ Angry Bird นะ แล้วก็มีเกมใหม่ๆมาอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกม เอฟ เอส สิบสี่ นะฮะ ก็จะเล่นไม่กี่ part นะ ไม่กี่ part หรอก ก็ยังไม่ได้ตั้งไว้นะ ก็ เข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันนะครับ ก็กำลังเล่นเกมนี้อยู่ เราต้อง พากย์สุดมันนะ ลอย ลอยเท่มากเลยตอนนี้ แปดพัน เก้าพัน หมื่น หมื่นกว่าบาทแล้ว โอ้โห หมื่นสี่พันบาท เวลาหมุนรอบหนึ่งมันจะได้หนึ่งพันบาทใช่ไหม ถ้าหมุนกลับหลังอย่างเงี้ยมันจะได้กี่บาทวะ ตอนละสองพันห้าใช่ไหม ปั๊บ สองพันห้าใช่ไหมครับ หนึ่งพันเดิมเนี่ย ทำไงวะถึงจะได้สองพันห้าเนี่ย โอ้โห ทัน ทันพอดีเลยน้ำมันเนี่ย เราจะไปอย่างนี้เรื่อยๆ เราหมุนอยู่อย่างนี้แหละ โอ้โห ด่านนี้ลอยนี่ได้ตังค์มากมายมหาศาลเลยนะ เนี่ย ไปละ ไปละ ก็อย่าลืมผมบอกไปแล้วนะ ก็จะเล่นสิบ part นะ ทำไมผมย้ำบ่อยๆอย่างเงี้ย อยากให้ทุกคนได้รู้จะแบบว่าอย่าลืม ผมก็ลืมเป็นบางครั้งบางครั้งแหละ บางครั้งก็ลืม เอ้ย สิบห้า part เราจะเล่นสิบห้า part ใช่ไหม เนี่ย ก็ลืมอย่างเงี้ย พอมาจำได้ที เอ้ย แล้วบอกว่าจะเล่นสิบ part นี่หว่า ก็ งงๆกันไปนะฮะ อ่ะ อ่ะ มันจะขึ้นได้ไหมล่ะ ไปมันอย่างนี้ เอาหัวลง มันจะตกน้ำมันหรือเปล่า หมดพอดีน้ำมันแม่ ตอนนี้ได้กี่บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะ นะครับ หมุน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 โอ้ ถลายไปแล้ว ตอนนี้คงมัน ได้ ห้าพันบาทนะพอดีเป๊ะๆ ไปละ ลอยละ ลอยแล้ว ลอยแล้ว ลอยไปแล้ว แหม่เราเก็บเงินซื้อรถ เก็บเงินซื้อรถ เก็บเงินซื้อรถ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ ซับสไครบ์ กันด้วยนะฮะ หรือกดติดตามนั่นเองนะ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่าอยากให้เล่นเกมนู้นเกมนี้นะฮะ ก็ ผมจะเล่นให้ดูนะ ถ้าเล่นได้นะมั้ง เครื่องนี้มันแหลกนะฮะ ถ้าเครื่องมันแหลกนะฮะ ถ้าเกมไหนที่มันแหลกมากๆผมก็จะไม่ลงนะฮะ ถ้าเกมไหนที่มันไม่ค่อยแหลกพอเล่นได้นะ ก็จะเล่นไปนะฮะ ก็จะแคสลงให้ดูกันนะฮะ โอ้โอ้โอ้ย น้ำมัน น้ำมัน โอ้ หกหมื่นกว่าบาทตอนเนี้ย มึงหมดไปเลย ไปละ ไปละ โอ้โห เครื่องอัพจนจำจำเต็มเต็มนี่มัน แหมแรง อ้าว ไป ไปแล้วรถกู เก้าพันกว่าบาทนะ ก็ไปซื้อด่านใหม่กันเลย หรือซื้อรถดี ซื้อรถคันนี้ไหมรถไถ แสนสองหมื่นซื้อไหม ซื้อไหม ซื้อไหม ซื้อด่านก่อนดีกว่า เอาด่านไหนดีท่านผู้ชม โห ตอนนี้สองแสนห้านี่หว่า เราซื้อรถเลยดีละ อยากจะลองคันใหม่บ้าง ขับแต่มอไซค์ก็ไม่ดีนะ อ่ะ ก็ลืมไปนะมันเกินเวลามามากแล้วนะ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะ ก็สวัสดีครับ